สำหรับเด็กๆที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องไดโนเสาร์เนี่ยภาคนี้ไม่ควรพลาดเลย รับประกันเลยว่าเราจะเห็นหลากหลายสายพันธุ์แล้วนอกจากไดโนเสาร์แล้วเนี่ยเรายังมีสัตว์ดึกดำบรรพ์อีกหลายชนิดที่เราไม่คิดว่ามันจะมาปรากฏตัวในภาคนี้ครับ
สนุกมากค่ะเรื่องนี้นะคะแล้วก็เป็นความสง่างามของการทำหนังไดโนเสาร์ด้วย
การเดินเรื่องนี้สนุกสนานมากๆไดโนเสาร์ที่มันโผล่ออกมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นไดโนเสาร์ที่ต่างกว่าชุดก่อนๆมันจะมีความเป็นไดโนเสาร์ที่เราพบจริงๆนะครับที่กโนเนี่ยเราก็เจอจริงๆว่ามีไดโนเสาร์ที่ลักษณะอย่างนั้นมีเขาอยู่สองเขาตัวมันขนาดใหญ่กว่า ที เร็กซ์ เพราะนั้นเราก็จะประเมินจากพวกอย่างนี้ได้ตัวที่ประหลาดประหลาดก็คือมีอีกสองตัวนักบรรพชีวินเนี่ยเจอในมองโกเลียเพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่น่าสนใจที่เรียกว่าเอาข้อมูลที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบใหม่ๆเนี่ยเอามาใส่แล้วก็ทำถึงนิเวศลักษณะนิสัยของไดโนเสาร์ตัวนี้ว่ามันควรจะเป็นยังไงซึ่งเขาเอามาแล้วก็ทำให้เป็นไดโนเสาร์ตัวนี้แล้วก็เราก็เห็นเลยว่ามันเป็นยังไงผมดูวันนี้ผมก็โอ้โอเคนี่เป็นสิ่งที่มันควรจะเป็นในลักษณะอย่างนั้นก็เป็นสิ่งที่เราให้ความรู้แล้วก็ตื่นเต้นตลอดเวลานะครับในหลายๆสิ่งที่เราคิดว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้ไหมปรากฏว่าเมื่อทำขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็เห็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ด้วยกันถ้าอยู่ด้วยกันแล้วมันก็จะสามารถที่จะรักษานิเวศรักษาโลกไปได้นะครับ